มาพ่อแม่พี่น้องจ้า ตัดขาเห็ดไว้ในป่าเห็นบ่เนี่ย พุ่นน่ะ เห็ดหนังไก่เห็ดแตรดำเห็ดผึ้งหวาน อุ้ยจะแม่นข่อยสะอ่อนซะเหมือน พุ่นน่ะเบิ่งดูนี่ โอ้แตกพัง สุดยอดเลยจ้ะ จะแม่นหมานคักมื้อนี่ พุ่นน่ะ เฮ้ยเอา แตกพังก็อยากจัดฉากให้พวกเจ้าเบิ่งดีๆยุ่งกับตัวมันเด้อนี่ ก้องกันไว้ สุดยอดเลยจ้ะ ตัดถิ่มไปในป่านี่ละ ยังจะได้เกิดเห็ดผึ้งหวานก็จะได้เกิดแถวนี้ ให้มันกลายเป็นเห็ดผึ้งนาร้อนไปโลด แม่นี่ เห็ดผึ้งหวาน สุดยอดเลย นี่กระตานี่บ่ได้เหลือออกมาหมดแต่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขานี่ ขาวจั่วขาเห็ด ผึ้งหวานแต่ว่าหมวกนั้น ถือเจ้าของป่าเพิ่นสอยไปแล้ว นี่ แกงใส่ผักอีตัวหอม สุดยอดเลยเนี่ย พุ่นน่ะขาวจั่ว ขี้ฝุ่นน้ำขาเห็ด ขาวจั่ว ดอกนี่ สุดยอด ทางนี้ แต่ระหว่างวันนี้เบิ่งได้นี่เห็ดไข่มุกดอกนี่นี่ขาสีชมพูนี่ เลือดอีหลีนี่ มันลองไปกินมันจากดอกเนาะ เขาเจ้าคือว่าแสบคักแสบแน่แท้ ตัดแล้วขามันจะเป็นสีชมพูแล้วจ้ะเด้อ เก็บไปลองกินเบิ่งดอกเดี๋ยวเห็นหลายดอกอยู่ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่า เจ้าบ่ค่อยอยากจะ สนับสนุนให้กินปานใดเนาะ จะย่านพิษโรคพวกเจ้าบ่แม่นหยังดอก บางคนก็ถืกโรคบางคนก็ บ่ถืกโรคคือว่านะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็โชคดีของจอยอยู่ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งนาร้อน เอ้ยบ่แม่นเห็ดเอแต่ดำหึ บ่หยังก็ย่านแต่ผู้อื่นโอ้ยดอกนี่เน่าพ่อแม่พี่น้อง ย่านแต่เขาเจ้าแย่งเว้า มาอยู่ผู้เดียวอยู่ก็ได้ ออกในกิ่งไม้ กิ่งไม้ก็ออกไป ผ่าตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เห็ดผึ้งเนย คน DENMARK มักเก็บเอาไปตากแห้งไว้ เอาไว้จะเฮ็ดซุงเฮ็ดสวดเขาเจ้า อันนี้เห็ดน้ำหมากเห็ดนาแหละ กว่าสิโผล่หญ้าขึ้นหญ้าขึ้นมาได้ โอ้ยยุงจะกัด ยุงกัดก้นกัน นี่ก็เห็ดแต่ดำ เดี๋ยวจกเห็ดแต่ดำออกมาอวดก่อนจังหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ในกระตาหลายอยู่ แม่พุ่นน่ะ ในกระตาเยอะแยะ ตัดขาตัว อย่าลีลามืดค่ำแล้ว น้องแน่นี่ อ่อนๆนี่โอ้ย เอายุ่งไหม เออ พุ่นน่ะ สวยงามอีหลี เอา มันเพาะมัน พลอยคือหยังนี่เด้นี่ แต่นี่ก็แตก ยุงกำลังออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังงาม ฟังเสียงยุงตอม โอ้ยนี่แม่ <laughs> กัดเจ็บเจ็บ จิกเจ็บขนาดนี้ นี่จ้ะ โอ้ยขาแตกหัก เรียบร้อย แล้วแต่เราก็เอาเข้ากระตา โอ้ย สะอ่อนเสียงยุง ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้มันกัดมันเจ็บป่ะสัน ตัดถิ่มไว้ในป่าถึงเวลามันก็ออกอีก รังผึ้งนี่ก็ขูดออก นี่หมวกรังผึ้งนี่ก็ ขูดออกจังซี่จ้ะ อืม สำบายได้เวลา เก็บเห็ดแล้วก็ตัดไว้กลับไปบ้านก็แม่น คือล้างแกงเลยว่าซั่นเถาะ สำบายคักจ้ะ อ๋อนี่แม่ แทนที่สิปล่อยมันใหญ่ ย่านแต่บ่ได้เก็บ พอดีปล่อยใหญ่ ส่วนสิใหญ่ก็ทากกะละเลงก่อน เบิดแล้ว ดีแล้วล่ะเก็บมื้อนี้ก็ได้ <laughs> นะจ๊ะนะ เห็นบ่ ผัดกะเพราแซ่บๆด้วยนี่ เห็ดหนังไก่นี่จ้ะ พี่เบิ่งแน่นี่ อันนี้ปล่อยใหญ่บ่ได้ดอกเพราะว่า ทากเพิ่นลุ่มสกรรมอยู่แล้วจ้ะ ถ้าว่าทากแทะกินอยู่แล้ว ขอเฮากินซะ สวยสะอาด เห็ดไข่มุก เห็ดผึ้งหวาน อืม ในกระตาเดี๋ยวจะหาที่กบเพชรนี่ก่อน แท่งไหนมากดไว้ ได้เป็นเสือเป็นแนวต่อไป มา เป็นยังไงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพุ่นนะเห็ดแต่ดำเห็ดหนังไก่เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเลือดเห็ดนาแหล่ โอ้ย จะเป็นฟีนไรสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ